อรินท่านผู้อำนวยการนะฮะก็ได้กรุณานะครับให้น้องๆนะครับมาร่วมงานนะครับ เทานะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับเข้าแถวนะครับเข้าแถว นะครับคณะทำงานนะครับได้ต้อนรับนะครับต้อนรับ เดี๋ยวให้นักเรียนได้ เรียนเชิญไปท่านก็กรุณามาตลอดนะครับ
งานขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ กระผมขออนุญาตกล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดงานในวันนี้ ดังนี้ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 คณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรม
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า ท่านเจ้าวาดวัด ศรัทธาประชากรวัดเขาลวก กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า ที่เคารพ เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักจัดการป่าไม้ที่ 5 สระบุรี ท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดสระบุรีท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดีแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วม ในงานวันรักต้นไม้แห่งชาติ ที่พวกเราชาวสระบุรีได้ทำขึ้นในวันนี้ที่วัดศรัทธาประชากรตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ที่ท่านผู้อำนวยการ สำนักจัดการป่าไม้ที่ 5 ท่านผอ.สมศักดิ์ได้ เรียนให้พี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบก็จะเห็นได้ว่า กิจกรรมในวันนี้เป็นการ แสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นการแสดงออกถึงความ จงรักภักดีของพวกเราชาวสระบุรี ที่มีต่อ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่าของพวกเรา ในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน ก็คือวันที่ 21 ตุลาคม นอกจากนี้แล้ว ก็เป็นการ แสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีต่อพวกเรา โดยเฉพาะที่ วัดศรัทธาประชากรที่พระเดชพระคุณเจ้า ท่านเจ้าวาดได้ บอกพวกเราก็คือพระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินที่นี่ ด้วยพระองค์ท่านเองถึง3 ครั้ง นะครับถึง3 ครั้ง แล้ว
มี อุทกภัยน้ำท่วมนะครับทั้งท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะครับท่านก็ออกดูแลช่วยเหลือนะครับให้ความเมตตากับพวก
ท่านหัวหน้าส่วนราชการเพื่อนข้าราชการ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ที่ระลึกนะเป็นวัตถุมงคลนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ
ใหญ่มาก
เพราะว่า
10 กว่าปีใช่ไหม30
เพราะว่า
30 กว่าปีแล้วนะ
นะครับท่านแขกผู้มีเกียรติครับ ซึ่งสามารถ ระเหยและสูญเสียไปในอากาศได้นะครับถ้าไฟจะใส่เยอะนะใส่น้อยแล้วพยายามเอาถุงกดไว้นะครับ วันนี้เรามีความสุขนะครับได้มาดูแลต้นไม้นะครับ ในหมู่บ้านก็ได้เดินทางนะครับมาร่วมงานนะครับนอกจากนี้ก็มี ท่านกำนันตำบลทุ่งแคนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่บ้านก็นำราษฎรมา กลุ่มนี้จะมีธาตุอาหารหลักอยู่3ตัวนะครับ NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะซึ่งไนโตรเจน น้องนักเรียนนะครับจาก โรงเรียนเทพศิริน
เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้มันมีบางอย่างมันมีถุงที่แบบย่อยสลายได้เอง
ครับผมพอดีผมย้ายมาแล้วหน่วยงานเขาไม่ได้สานต่อไงพี่
อ๋อมันมีอยู่
รดน้ำป่ะเนี่ย ยังเหรอ
ต้นไม้มันกินไม่ได้